และพี่มั่นใจเลยว่าหนูจะใช้ตรงนี้ไปทางชีวิตของหนูเลยนะคะ ฉะนั้นการเรียนวันนี้คุ้มมากค่ะหนูต้องเอาตัวนี้ไปค่ะ but however nevertheless nonetheless นะคะ แล้วก็ yet แล้วก็ still ค่ะ เดี๋ยวพวกตระกูลโดเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะคะ นะคะ อ่ะ เด็กๆได้ไหมคะ โอเคไหม อ่ะ โอเค อ่ะ พี่ว่าสมควรแก่เวลาจดอย่างด่วนค่ะ เสร็จนะคะ พี่นะคะจะจะจะบอกวิธีการใช้นะคะ but กับ however เป็นที่ตั้งนะคะ แต่ด้วยความที่ว่าคลาสนี้เนาะเป็นลักษณะของมอต้น ฉะนั้นพี่จะไม่สอนลึกซึ้งมากมายนะคะ เราจะ treat ทุกอย่างว่าเออมันคล้ายๆกัน ทีนี้ในการใช้ค่ะ but เป็นตัวสามัญประจำบ้านเนาะประโยคนะคะ ก็คือมันจะเป็นการใช้เนี่ยก็คือประโยค A ใช่ป่ะ มีประโยค A ก่อนแล้วก็ comma but แล้วก็ประโยค B จะเป็นอย่างนี้ หนูก็ต้องคิด โอ้ตายละนี่ยอยักษ์ของพี่เหรอ ก็คือ <laughs> หนูก็ต้องคิดประโยคขึ้นมาค่ะ ประโยคอะไรดีคะที่จะบอกความขัดแย้ง อ่า พี่ขอพี่จะเปิดไมค์นะลูก I want to travel but I can't อ่า อันนี้ก็ได้ค่ะ นะคะ but เนี่ยมันจะอยู่ในประโยคเดียวกัน นี่คือความนิยมนะคะ ก็คือเราใส่คอมมาหน้า but แล้วก็วางอย่างนี้เลย แล้วก็ขอประโยคสองประโยคเนื้อความขัดแย้งกันนะคะ ทีนี้พอเวลาเราใช้ however มันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ I want to travel จุดนะคะ however จะเป็นอย่างนี้นะคะ I cannot นะคะ ใส่ได้หมดเลยค่ะ however nevertheless nonetheless นะคะ ใส่ได้หมดค่ะ โอเคไหมคะ ใส่แทนกันไปเลยนะคะ however nevertheless nonetheless วันนี้พี่ต้องการที่จะ introduce สองคำนี้ให้หนูเห็นนะคะ ว่าเฮ้ยมันแปลว่าบอกความหมายที่เป็นการแสดงความขัดแย้งนะคะอ่ะต่อจ้ะต่อ มีคำว่า yet นะคะ ตัวเนี้ยเฮ้ยปกติ แปลว่าอะไร แปลว่าอะไร มีสองความหมายในภาษาอังกฤษ เอาเอาพี่พูดถึงความหมายหลักๆคำว่า yet แปลว่ายังยังใช้กับ tense อะไรอะคือคำว่ายังเนี่ยมันคือตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ตรงเนี้ยเราจะใช้กับโครงสร้างของ present perfect อันนี้คือ yet ที่เราเรียนกันในสมัยมต้นนะคะ ได้ไหมคะ แต่ว่าวันนี้พี่ introduce ความหมายใหม่ของคำว่า yet นะคะ อันนี้จะแปลว่า แต่ค่ะนะคะ สามารถบอกว่า I want to travel yet I cannot ได้นะคะอ่า อันนี้พี่โชว์การใช้แค่ but กับ however ให้นะลูกที่เหลือหนูก็ให้รู้ว่ามันมีความหมายในเชิงของความขัดแย้งนะคะนะคะ ซึ่งปกติอ่าพี่จะย้ำอีกทีนึงนะคะ yet เนี่ยที่เราเรียนในระดับมต้นเนี่ยมันจะแปลว่ายัง มันจะใช้กับ has have บวก verb ช่องที่สาม นะคะ แต่ณวันนี้นะคะ หนูจะได้อีกความหมายหนึ่งค่ะ นั่นก็คือแสดงความขัดแย้งค่ะ มันจะใช้กับ tense อะไรก็ได้ อ่า still ก็คือยังคงค่ะ เช่น เช่นพี่บอกว่า ฉันไม่รักเขาแต่เขายังรักฉัน อย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็คือใช้ still เขาไม่รักฉัน แต่ฉันรักเขาอย่างนี้ก็ได้ เออ ประมาณนี้นะคะ อ่า ได้ไหม He doesn't love me, still I love him อย่างนี้ก็ได้ ก็คือเป็นลักษณะของความหมายที่แปลว่าแต่ โอเคไหมคะสำหรับคำว่า still นะคะ